สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถอีกหนึ่งคันนะคะ ในงบ ห้าแสน กว่าบาท แต่ว่าได้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ รุ่นท็อปนะคะ วันนี้มาแนะนำกันอีกหนึ่งคันสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ได้เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว Z Patrick นะคะโฉมปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ สามจุดศูนย์ ขับ สอง สีดำกับเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับราคานี้นะคะ รถสวยบอดี้เดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ออปชั่นมาเป็นแบบตัวท็อปด้วยนะคะ คุ้มๆ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ คันนี้ได้ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ครบๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสำหรับโฉมนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆหรูดูดีนะคะ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สีดำเวลาล้างทำความสะอาดเนี่ยแบบจะเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยดูดี มาพร้อมกับแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ แม็กเป็นขอบ สิบแปด สเปคเดิมโรงงานนะคะ นี่แม็กขอบ สิบแปด ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สภาพสวยๆเลย บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ นี่ โลโก้มาครบหมดนะคะ ตัว Hi-lander เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมาเดิมๆทุกบาน นี่ สวยเลย มาดูด้านในกัน ภายในนะคะเป็นโทนสีดำแบบนี้เบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเลย ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆ ไม่ช้ำ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอากุญแจก่อน นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจ keyless เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดูนะคะ คันนี้เหยียบคลัตช์แล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลย รถก็จะติดทันที เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์นะคะ แอร์เย็นมาก ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยเลยสำหรับรถปี สิบหก นะคะ สภาพคือดีเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับโหมด ต่างๆนะคะ รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมด พวงมาลัยไม่มีช้ำนะคะ คอนโซลรถอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็ใหม่มากๆ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอเดิมแท้นะคะ จากโรงงานเลย คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะ เดี๋ยวนุชถอยให้ดู นี่ เข้าเกียร์ถอยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือกล้องชัดแจ๋ว กล้องชัดแจ๋วเลย นี่ แอร์ปรับออโต้นะคะ มีระบบ push start เกียร์ manual เบาะแน่นๆตึงๆนะคะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เบาะไม่มีช้ำ คันนี้รถสตาร์ทอยู่นะคะ อันนี้คือภายในรถเงียบมากๆนะคะ แล้วก็แอร์เย็นมาก ขับดีแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาดูรถจริงแล้วก็ลองขับก่อนได้เลยนะคะ ใครอยากมาดูรถตรงถนนร่มเกล้านะคะ ติดถนนใหญ่ มาดูรถจริง มาสแกนรถด้วยตัวเองก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ นี่ สภาพสวยๆ ภายในประมาณนี้เลยนะคะ รอยซีลต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ซอกประตูเดิมๆตะเข็บเดิม ภายในกว้างๆแบบนี้ สวยดุดันสำหรับสีดำนะคะ เบาะแน่นๆตึงๆ ทั้งหมดนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ กว้างนั่งสบาย ไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ โลโก้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ สเปคเดิมติดรถมาเลย กระบะไลเนอร์นะคะ ลูกค้าดูได้เลยใหม่มาก ร่องรอยการใช้งานน้อยเลย รถไม่ได้บรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะคะ นี่ ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ มาดูรถได้เลยหรือตัดสินใจได้จองเข้ามาได้เลยนะคะ กับราคา ห้าแสน กว่าบาทหายากแล้ว ถ้าเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ ด้วย รุ่นท็อปด้วยนะคะ ราคานี้มีแค่คันเดียว แล้วก็สเปคนี้มีคันเดียวนะคะ อ่า ใครที่หาอยู่นะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ ก่อนที่รถจะติดจองนะคะ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างนิดนึง นี่ ยางอะไหล่มาครบนะคะ ช่วงล่างก็กินคลีนแบบนี้นะคะ กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ประวัติดี การันตีรถทุกคันนะคะ เช็คประวัติได้ เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายตรวจสอบแหล่งที่มาได้นะคะ แล้วก็รถทุกคันเนี่ย เราประวัติดีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คเจอเอารถมาคืนได้เลยนะคะ นี่ เมคอาร์ตมาครบนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ภายในกว้างๆแบบนี้ นั่งสบายแน่นอน เบาะแน่นๆเลยนะคะ ซอกประตูเดิมๆตะเข็บเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเมคอาร์ตมาครบนะคะ สภาพสวยเกรด เอ รถไม่มีช้ำนะคะ นี่เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินในการออกรถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องแบบดูดีใหม่นะคะ คลีนๆแบบนี้นะคะ ไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้น นี่ โครงสร้างบอดี้เดิมๆนะคะ ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างแน่นอนนะคะ สติกเกอร์ยังเห็นชัดแจ๋วอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ยังใหม่อยู่เลย เพจรถอยู่ครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คานหน้าเดิมตรงนะคะ ระบบ เอ บี เอส มาครบนะคะ สวยๆเลย ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เมคอาร์ตมาครบ แผงกันความร้อนมาครบนะคะ นี่ สติ๊กเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ สวยๆ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะคันนี้ คันนี้ทำสปานะคะ เก็บรายละเอียดรถมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ใครที่อยากมาดูรถจริงมาดูได้เลยนะคะ แต่ก่อนส่งมอบเราก็จะมีการดูแลให้อีกรอบหนึ่งทำสปาเช็คของเหลวต่างๆนะคะ เก็บรายละเอียดภายในภายนอกให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ให้สวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ก็ ให้ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้กันนะคะ วันนี้นะคะย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ Isuzu D'max สามจุดศูนย์ Z Tactic นะคะ สี่ ประตู Hi-lander เกียร์แมนนวลโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับ สอง ในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรถคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถ แล้วก็วิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศ นะคะ ใครสนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากสำหรับรถคันนี้ไว้ด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ